สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการย้ายต้นกล้าของ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วแม่มะลิซ้อนก็ได้ บอกวิธีการเพาะเมล็ดหน่อไม้ฝรั่งแล้วนะคะ พอเพาะเมล็ดหน่อไม้ฝรั่งได้ประมาณ แปดถึงสิบ วันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็งอกขึ้นมา อัตราการงอกดีมากนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เพาะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดนะคะ เพาะหมดซองเลย คลิปที่แล้วนะคะ เราก็เพาะเมล็ดแล้วก็รอดูการเจริญเติบโตของ หน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งวันนี้ก็จะมาย้ายต้นกล้าของหน่อไม้ฝรั่งลงกระถางแปดนิ้ว หน่อไม้ฝรั่งนะคะ มีอายุยืนยาวมากนะคะ เก็บกินได้มากกว่า ห้า ปี เดี๋ยวย้ายแม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วก่อน ในอนาคตนะคะ ถ้าเขาโตเต็มที่แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงกระถาง สิบห้า นิ้วค่ะ อายุการเก็บกินนี้ สี่เดือน สี่ถึงห้า เดือนก็เก็บกินได้แล้ว หรือว่าจะให้ดีที่สุดนะคะ ให้หน่อไม้ฝรั่งอายุครบ หนึ่งปีเราค่อยเก็บกินจะดีมากเลยค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ส่วนผสมดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็ผสมกาบมะพร้าวลงไปนิดหน่อยนะคะ ใช้ช้อนควักต้นกล้าของหน่อไม้ฝรั่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ ให้ตุ้มดินติดขึ้นมาด้วย แล้วก็ฝังลงไปเลยค่ะ ให้ฝังลงไป โคนต้นนี้ให้ถึงใบของหน่อไม้ฝรั่งเลยนะคะ หลังจากที่เราย้ายต้นกล้าแล้วนะคะ ก็นำกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแสงแดดรำไรประมาณ ห้า วัน หลังจากนั้นนะคะ ครบ ห้า วันแล้วก็นำกระถางออกตากแดดเต็มที่ตลอดทั้งวันเลยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งเป็นผักที่ชอบแดดจัดนะคะ การรดน้ำก็รดน้ำพอชุ่ม เราสังเกตกระถางนะคะ ถ้ากระถางยังไม่แห้ง ดินชุ่มอยู่เราไม่ต้องรดก็ได้ ถ้าหน้ากระถางแห้งเราก็รดน้ำลงไปค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อ หนึ่ง กระถาง แปด นิ้วนะคะ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยเราก็พรวนดินลงไปด้วยค่ะ และบำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรทุกๆ เจ็ด วันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี้ยอัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรเช่นกัน รดทุกๆ สามถึงห้า วันนะคะ ศัตรูของหน่อไม้ฝรั่งนะคะ คือพวกเชื้อราด้วงแล้วก็แมลงค่ะ เราก็ควรฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช เราควรที่จะฉีดพ่นแบบป้องกันนะคะ ไม่ปล่อยให้เป็นก่อนแล้วค่อยมาฉีดนะคะ จะรักษายาก การฉีดแบบป้องกันเนี่ยเราฉีดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เราก็ฉีดพ่นทั่วสวนเลยค่ะ เพราะว่าเราทำเองอยู่แล้วเป็นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมี เราก็ฉีดป้องกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับต้นกล้าที่เหลือนี้แม่มะลิซ้อนก็จะทยอยย้ายลงกระถางเรื่อยๆนะคะ
วันนี้ก็จะมาเก็บมะเขือพวงนะคะ นี่มะเขือพวงที่ปลูกไว้ข้างรั้ว เป็นลูกแล้วก็พร้อมกินแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็พอได้กินค่ะ กรอบๆเราปลูกเองนะคะ มะเขือพวง ปลอดสารพิษ มะเขือพวงออร์แกนิก เดี๋ยวจะเก็บทั้งหมดนี้เลยนะคะ เนี่ย เก็บไปแกงไก่ค่ะ มะเขือพวงจะปลูกในกระถางนะคะ นี่จะเป็นกระถางมะเขือพวง แล้วก็จะวางมะเขือพวงไว้ข้างรั้วค่ะ ให้ดูต้นนะคะ นี่ต้นเขาก็จะสูงขึ้นมา ต้นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
มะเขือพวงที่ปลูกนี้ต้นกล้าไม่ได้เพาะนะคะ เป็นต้นกล้าที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเกิดในกระถางโน้นกระถางนี้นะคะ เพราะว่า บริเวณที่แม่มะลิซ้อนอยู่ก็จะมีนกนะคะ มาถ่ายมูลใส่กระถางนะคะ แล้วต้นกล้าของมะเขือพวงก็เกิด มะเขือพวงนี้จะเกิดเองเราจะรู้เลย รับรองไม่ใช่มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะไม่มีทางเกิดเองนะคะก็จะเป็นพอเห็นต้นกล้ามะเขือโตขึ้นปุ๊บจะรู้ทันทีว่าเป็นต้นกล้ามะเขือพวง แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงกระถางแปดนิ้วขึ้นไปค่ะ ก็มาวางข้างรั้ว แม่มะลิซ้อนก็มีวิธีการย้ายต้นกล้าของมะเขือพวงลงกระถางนะคะ ไปหาดูกันค่ะ มะเขือพวงปลูกง่าย ทนนะคะ ทนอึด แล้วก็มีอายุได้หลายปี มีอายุหน้าต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราปลูกในกระถางนะคะ ถ้าดูแลดีๆเนี่ย จะมีอายุได้ถึงประมาณสามปีเลยค่ะ ในปีนี้ก็มีความคิดที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์มะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไว้เผื่อมี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักมาเมล็ดมะเขือพวงนำไปเพาะแล้วก็นำไปปลูกค่ะ นาขวัญ หนูส่องนกใช่ไหม หนูเห็นนกกี่ตัวฮึลูก มีนกกี่ตัว สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช และนอกจากนี้จะมีกิ่งพันธุ์ผักต่างๆ และเมล็ดผักต่างๆอีกมากมายนะคะ เกือบสามสิบชนิดเลยค่ะ เช่นกิ่งพันธุ์มะตูมแขกพร้อมปลูก พันธุ์ผักหวานบ้านพร้อมปลูก แล้วก็กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นพร้อมปลูกนะคะ จะอร่อยค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นคล้ายๆทำกินคล้ายๆผักกาดขาวนะคะ รสชาติไม่ขมทำเป็นผักสลัดได้ แล้วก็ปลูกง่าย แล้วก็หน่อกุ้ยช่ายโบราณค่ะ ปลูกลงกระถางเก็บกินได้มากกว่า สิบ ปี แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ เมล็ดพันธุ์ผักกรีนโอ๊กเรดโอ๊กผักปลังนะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์หูเสือนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแนบรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ สนใจก็ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ